ดูเหมือนว่าการประกาศนี้มีขึ้นช่วงวันจันทร์ก่อนวันที่เขาเผยแพร่ข้อมูล ซึ่งเขาก็อ้างถึงวันที่ 1 ตุลาคม เป็นหมุดหมายสำคัญเหมือนกัน
ค่ะ แล้วที่น่าสนใจมากๆ คือเรื่องอาวุธที่ใช้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ตรงนี้แหละ
ค่ะ แหล่งข้อมูลเขาเน้นเรื่องนี้เป็นพิเศษเลย คือมีการพูดถึงขีปนาวุธพิสัยกลาง ความเร็วเหนือเสียง ชื่อเฉพาะว่าปาเลสไตน์
ชื่อปาเลสไตน์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นสำคัญคือเขาบอกว่ามันเป็นแบบหัวรบกระจายหรือที่เขาใช้คำว่า cluster missile นะคะ
Cluster Missile หัวรบกระจาย
ค่ะ ซึ่งแหล่งข้อมูลเนี่ยพยายามจะชี้ให้เห็นว่ามันต่างจากระเบิดพวงหรือ cluster bomb ที่เราอาจจะคุ้นเคยกันมากกว่า
อ๋อครับครับ น่าสนใจ แล้วความแตกต่างที่ว่าเนี่ย มันส่งผลยังไงบ้างครับกับการโจมตีครั้งนี้
คือตามเนื้อหาในวิดีโอนี้นะคะ สิ่งที่ทำให้ขีปนาวุธปาเลสไตน์แบบหัวรบกระจายนี่ถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงต่อระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลอย่างพวก Iron Dome หรือ David Sling เนี่ย
ครับ
ก็คือลักษณะการทำงานของหัวรบค่ะ แหล่งข้อมูลอ้างว่าขีปนาวุธลูกหนึ่งเนี่ยพอใกล้จะถึงเป้าหมาย มันจะปล่อยหัวรบย่อยออกมาพร้อมกันถึง 8 ลูก
โอ้โห8ลูกเลย
ใช่ค่ะทำให้ระบบป้องกันเนี่ยต้องรับมือกับเป้าหมายเยอะมากในเวลาเดียวกัน ซึ่งมันก็เพิ่มโอกาสที่หัวรบย่อยบางส่วนจะหลุดรอดการสกัดกั้นไปโดนเป้าหมายได้
อ๋อ เข้าใจละ คือมันไม่ใช่การโปรยระเบิดเล็ก ๆ แบบระเบิดพวง
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แบบนั้น แต่เป็นการยิงหัวรบหลายหัว พร้อมกันใส่เป้าหมายเฉพาะเลย นี่คือสิ่งที่แหล่งข้อมูลเขาพยายามจะสื่อนะคะว่ามันเป็นความท้าทายใหม่ต่อระบบป้องกันของอิสราเอล
ฟังดูเป็นการยกระดับทางเทคโนโลยีที่ แบบว่าน่าจับตามากนะครับ และผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงเหรอครับ ตามที่แหล่งข้อมูลนี้เขาบอกไว้เป็นยังไงบ้าง
แหล่งข้อมูลวาดภาพผลกระทบไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือมันสร้างความปั่นป่วนอย่างหนักในชีวิตประจำวันของคนในพื้นที่เป้าหมาย
ครับ
มีการอ้างว่าประชาชนต้องวิ่งหาที่หลบภัยกันถึง2รอบในวันเดียวเลยนะคะ
โอ้โห วันเดียวสองรอบ
ใช่ค่ะทำให้เกิดความกลัวความไม่แน่นอน แล้วก็ส่งผลต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจการใช้ชีวิตปกติไปหมดเลย
อืม
นอกจากนี้แหล่งข้อมูลยังระบุเป้าหมายด้วยว่า พุ่งเป้าไปที่สถานที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ อย่างเช่นบริเวณใกล้ๆสนามบินเบนกูเรียน
อ๋อ สนามบินหลักเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็รวมถึงที่ตั้งที่เชื่อว่าเป็นกองบัญชาการหรือศูนย์กลางทางทหารด้วย คือเขาพยายามจะสร้างผลกระทบในวงกว้างอะค่ะ
แล้วเหมือนจะไม่ใช่แค่ขีปนาวุธอย่างเดียวด้วยใช่ไหมครับ มีอย่างอื่นอีก
ถูกต้องค่ะ นอกจากขีปนาวุธปาเลสไตน์ที่โจมตีเทลอาวีฟแล้วเนี่ย แหล่งข้อมูลยังพูดถึงปฏิบัติการคู่ขนานกันในเวลาไล่เลี่ยกัน
ครับ
โดยใช้โดรนขนาดใหญ่ที่เขาบอกชื่อว่ายาฟา2ยาฟา2โจมตีเมืองเอลัดเมืองท่าสำคัญทางใต้
อ๋อ ใช้โดรนโจมตีเอลัต
ใช่ค่ะ คือการโจมตีทั้งขีปนาวุธทั้งโดรนในเวลาใกล้ๆกันเนี่ย แหล่งข้อมูลเขาก็นำเสนอว่าเป็นการแสดงศักยภาพแล้วก็ความตั้งใจของเยเมน ที่จะเปิดแนวรบหลายจุดพร้อมๆกัน
แล้วเหตุผลเบื้องหลังล่ะครับทำไมถึงดูเหมือนจะยกระดับการโจมตีให้มันหนักขึ้นขนาดนี้ ทางแหล่งข้อมูลเขาว่ายังไงบ้าง
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมใหญ่ ๆ ตามที่แหล่งข้อมูลนำเสนอนะคะ ก็จะพบว่ามีเหตุผลหลายอย่างที่เขาหยิบยกมาอธิบายการกระทำของเยเมนค่ะ
ครับ
อย่างแรกสุดเลยคือแหล่งข้อมูลบอกว่าเป็นการตอบโต้โดยตรงที่อิสราเอลไปโจมตีเมืองหลวงซานา แล้วก็เมืองท่าฮูไดดะของเยเมนก่อนหน้านั้น
อ๋อ เป็นการตอบโต้กันไปมา
ใช่ค่ะ แบบตาต่อตาฟันต่อฟันเลย แล้วก็ประการที่ 2 ซึ่งเป็นประเด็นที่แหล่งข้อมูลเน้นมากๆ ก็คือ การตอบโต้สิ่งที่เยเมนเรียกว่าการล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์ในกาซา
ครับ
โดยเขาเชื่อมโยงปฏิบัติการทหารของตัวเองเนี่ยเข้ากับการที่อิสราเอลยังคงเดินหน้าปฏิบัติการทางทหารอย่างต่อเนื่อง แล้วก็รุนแรงในกาซาอยู่
หมายความว่าเยเมนเขามองว่าการกระทำของเขานี่คือ เป็นการช่วยชาวปาเลสไตน์โดยตรงเลย
ถูกต้องค่ะ แหล่งข้อมูลนี้ฉายภาพแบบนั้นเลย คือเยเมนประกาศจุดยืนชัดเจนว่าจะเดินหน้าปฏิบัติการทางทหารพวกนี้ต่อไปเรื่อยๆ
อืม
จนกว่าสิ่งที่เขาเรียกว่าการรุกรานของอิสราเอล แล้วก็การปิดล้อมกาซาจะจบลง
ครับ
เขามองว่าการทำแบบนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองการทหารนะคะ แต่เป็นหน้าที่ทางศาสนา มนุษยธรรม แล้วก็ศีลธรรม ที่ต้องช่วยพี่น้องชาวปาเลสไตน์นี่คือกรอบคิดที่แหล่งข้อมูลนำเสนอมาเพื่ออธิบายแรงจูงใจของเยเมนค่ะ
ครับผม การโจมตีทางอากาศก็เรื่องหนึ่ง แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ในทะเลก็กำลังร้อนแรงไม่แพ้กันเลย ตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจจริง ๆ แหล่งข้อมูลเขาพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างครับ
ประเด็นนี้น่ากังวลไม่น้อยเลยค่ะ แหล่งข้อมูลพูดถึงคำประกาศเตือนอย่างเป็นทางการจากกองทัพเยเมนเลยนะคะ ส่งตรงไปถึงเรือทุกลำที่แล่นอยู่ในน่านน้ำสำคัญสำคัญในภูมิภาคค่ะ
ครับน่านน้ำไหนบ้างครับ
โอ้โห ไล่ตั้งแต่ทะเลแดงที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของการขนส่งทางทะเลโลกเลยนะคะ ช่องแคบบับเอลมันเดบที่เป็นประตูสู่ ทะเลแดง ทะเลอาหรับอ่าวเอเดน ไปจนถึงมหาสมุทรอินเดียเลยค่ะ
กว้างมาก
ใช่ค่ะคำเตือนนี้คือเรียกร้องให้เรือทุกลำต้องแจ้งข้อมูล ระบุตัวตน แล้วก็เส้นทางเดินเรือให้ทางการเยเมนทราบอย่างชัดเจน
แล้วถ้าเกิดว่าไม่แจ้งล่ะครับ จะเป็นยังไง
แหล่งข้อมูลระบุคำเตือนไว้ชัดเลยค่ะว่า ถ้าเรือลำไหนไม่ทำตามไม่แจ้งข้อมูลหรือให้ข้อมูลไม่ถูกต้อง เรือลำนั้นอาจจะถูกมองว่าเป็นเป้าหมายที่เป็นศัตรู
ครับ
แล้วก็อาจจะตกเป็นเป้าหมายการโจมตีได้ โดยที่เจ้าของเรือหรือคนคุมเรือต้องรับผิดชอบผลที่ตามมาเอง
โอ้โห นี่เป็นการประกาศที่แบบว่าน่าจะสร้างความกังวลให้กับการเดินเรือระหว่างประเทศมากเลยนะครับเนี่ย
มากเลยค่ะ เพราะมันขยายขอบเขตความเสี่ยงออกไปกว้างมากจริง ๆ
แล้วมีเหตุการณ์จริง ๆ เกิดขึ้นตามคำเตือนนี้หรือยังครับ
แหล่งข้อมูลรายงานถึงเหตุการณ์เฉพาะที่เกิดขึ้นจริงค่ะ เป็นกรณีเรือบรรทุกสินค้าลำหนึ่ง ซึ่งชื่ออาจจะไม่ชัดเจนนักนะคะ คล้ายๆกราเลชอะไรแบบเนี้ย
ครับ
เรือลำนี้จดทะเบียนธงเนเธอร์แลนด์ค่ะ ถูกโจมตีด้วยสิ่งที่เขาบอกว่าเป็นอุปกรณ์ระเบิดตอนกำลังแล่นอยู่ในอ่าวเอเดนใกล้ๆกับเมืองท่าเอเดนของเยเมน
อ๋อ ในอ่าวเอเดนเลย
ใช่ค่ะ จุดเกิดเหตุอยู่ห่างฝั่งไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 120-128 ไมล์ทะเล
แล้วผลเป็นไงบ้างครับ รุนแรงไหม
ค่อนข้างรุนแรงค่ะ เรือเสียหายหนักเลยเกิดไฟไหม้ แล้วก็มีรายงานว่าลูกเรือบาดเจ็บ2คน จนต้องมีการอพยพลูกเรือที่เหลือทั้งหมดออกจากเรือด่วนเลยค่ะ
โอ้โห และเหตุการณ์นี้ทางกองทัพเยเมนเขายอมรับไหมครับว่าเป็นคนทำ
จุดนี้น่าสนใจค่ะ เพราะว่าณตอนที่แหล่งข้อมูลนี้ออกมาเนี่ยเขาระบุว่ากองทัพเยเมนหรือ YAF เนี่ยยังไม่ได้ออกมาประกาศแสดงความรับผิดชอบต่อการโจมตีเรือลำนี้นะคะ
เอ้าเหรอครับ
ทั้งที่เพิ่งประกาศเตือนไป ใช่ค่ะ ยังไม่มีการเคลมความรับผิดชอบ ถึงแม้เหตุการณ์จะเกิดหลังคำเตือนก็ตาม แต่ว่าก็มีการยืนยันเหตุการณ์นี้นะคะ จากหน่วยงานความมั่นคงทางทะเลระหว่างประเทศอย่างบริษัทแอมเรของอังกฤษ แล้วก็ UKMTO
ครับ UKMTO ของราชนาวีอังกฤษ
ใช่ค่ะ แต่ทั้งสองหน่วยงานก็แค่รายงานเหตุการณ์ แต่ไม่ได้ชี้ชัดว่าใครเป็นคนทำ
และมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรือลำนี้อีกไหมครับ
มีค่ะ แหล่งข้อมูลเขาอ้างอิงรายงานจากแอมเร่เพิ่มเติมว่าเรือบรรทุกสินค้าลำเดียวกันเนี่ยเคยตกเป็นเป้าโจมตีมาแล้วครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้
อ้าว เคยโดนมาแล้ว
ใช่ค่ะ เมื่อวันที่ 23 กันยา ตอนกำลังมุ่งหน้าไปจิบูตี ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเยเมนผ่านช่องแคบบับเอลมันเดบ
ครับ
แหล่งข้อมูลเขาก็ตีความหรือนำเสนอการตีความนะคะว่าการที่เรือถูกโจมตีครั้งนั้น อาจจะเพราะเรือกำลังมาจากอิสราเอลก็เลยตกเป็นเป้าหมาย
อ๋อ เป็นไปได้
ค่ะ แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังเป็นข้อมูลที่อยู่ระหว่างการสืบสวนนะคะ ยังไม่มีการยืนยันผู้ก่อเหตุชัดเจนสำหรับเหตุการณ์ล่าสุดนี้ค่ะ สถานการณ์ในทะเลก็เลยยังแบบว่าตึงเครียดแล้วก็ไม่แน่นอนอยู่ค่ะ
เอาละครับ ท่ามกลางสถานการณ์ที่ดูจะ รุนแรงซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ทั้งบนบกในทะเลแบบนี้ แหล่งข้อมูลก็ยังพูดถึงความพยายามหาทางออกด้วยเหมือนกัน นั่นคือประเด็นเรื่องแผนสันติภาพที่มีการเสนอขึ้นมา
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลพูดถึงแผนสันติภาพ 20 ข้อที่เสนอโดยอดีตประธานาธิบดีทรัมป์นะคะ โดยมีเป้าหมายเพื่อจะคลี่คลายความขัดแย้งในปาเลสไตน์
ครับ
แต่แผนนี้เนี่ย กับจุดประเด็นให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็การโต้เถียงอย่างหนักเลยตามที่แหล่งข้อมูลนำเสนอมานะคะ
การวิจารณ์ที่ว่านี้มีประเด็นหลักๆอะไรบ้างครับจากมุมมองที่แหล่งข้อมูลนี้สะท้อนออกมา
เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญจริงๆค่ะ แหล่งข้อมูลเขารวบรวมมุมมองจากนักวิเคราะห์หลายฝ่ายหรือแม้แต่จากบางส่วนในอิสราเอลเองนะคะที่มองว่าแผน 20 ข้อของทรัมป์เนี่ยมันไม่ใช่แผนสันติภาพจริงๆแต่มีลักษณะเป็นแผนสั่งให้ยอมจำนนหรืออย่างดีก็คือแผนประนีประนอมที่ฝ่ายปาเลสไตน์ต้องยอมเสียเปรียบมากๆเลย
อ้าวไม่ใช่เหรอครับ
ประเด็นหลักที่ถูกโจมตีหนักเลยก็คือการขาดความชัดเจนหรืออาจจะเรียกได้ว่าไม่มีเลยก็ได้ค่ะในเรื่องการรับรองการตั้งรัฐปาเลสไตน์ที่มีเอกราชสมบูรณ์มีอำนาจอธิปไตยจริงๆ
อ๋อคือไม่มีพูดถึงรัฐปาเลสไตน์ที่เป็นเอกราชชัดๆเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะหรือถ้ามีก็ไม่ชัดเจนไม่เป็นรูปธรรมพอ
หมายความว่าเงื่อนไขส่วนใหญ่นี่เน้นไปที่ฝ่ายปาเลสไตน์เป็นหลักเลย
ถูกต้องค่ะแหล่งข้อมูลชี้ว่าเงื่อนไขส่วนมากเนี่ยมุ่งไปที่การเรียกร้องให้กลุ่มการเมืองกองกำลังติดอาวุธของปาเลสไตน์โดยเฉพาะฮามาสต้องทำหลายอย่างเลย
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น การปล่อยตัวประกันอิสราเอลทั้งหมด การวางอาวุธหรือปลดอาวุธกองกำลังตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยกลับไม่มีข้อเรียกร้องหรือหลักประกันที่ชัดเจนแบบเดียวกันกับฝ่ายอิสราเอลเลย
ไม่สมดุลเท่าไหร่
ใช่ค่ะ แล้วยังมีประเด็นเรื่องการเสนอให้เปลี่ยนชื่อเรียกกองกำลังอิสราเอล จากเดิมที่ใช้คำว่า Israel Occupation Force หรือ IOF กองกำลังยึดครองอิสราเอล
ครับ
ไปเป็น Israel Security Force หรือ ISF กองกำลังความมั่นคงอิสราเอล ซึ่งฝ่ายที่วิจารณ์เขาก็มองว่านี่มันแค่เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนคำพูดผิวเผิน
แค่เปลี่ยนชื่อไม่ได้แก้ปัญหาจริง
ใช่ค่ะ ไม่ได้แก้ปัญหาที่รากเหง้าของการยึดครองดินแดนปาเลสไตน์เลย ตามมุมมองที่แหล่งข้อมูลนี้นำเสนอนะคะ
ฟังดูเป็นข้อเสนอที่แบบว่า น่าจะสร้างความแตกแยกได้ง่ายจริง ๆ นะครับ แล้วปฏิกิริยาจากฝ่ายต่างๆล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง แหล่งข้อมูลสรุปเรื่องนี้ไว้ว่ายังไง
แหล่งข้อมูลสรุปปฏิกิริยาออกมาเป็น2ขั้วชัดเจนมากเลยค่ะ
ครับ
ฝ่ายที่ยอมรับมีรายงานว่า 8 ชาติอาหรับให้การยอมรับแผนนี้ค่ะ
แต่ชาติเลย
ใช่ค่ะ แต่แหล่งข้อมูลก็ตั้งข้อสังเกตเชิงวิพากษ์นะคะว่าประเทศเหล่านี้ส่วนใหญ่มีประวัติศาสตร์ที่ถูกมองว่าเพิกเฉยต่อชะตากรรมชาวปาเลสไตน์มาตลอดความขัดแย้ง 77 ปี
อืม
นอกจากกลุ่มประเทศอาหรับแล้วก็ยังมีกลุ่มฟาตาที่เป็นกลุ่มการเมืองสำคัญของปาเลสไตน์ที่เคยมีอำนาจในเวสต์แบงก์ก็ตอบรับแผนนี้ด้วย
อ๋อ ฟาต้ายอมรับด้วย
ค่ะ ซึ่งแหล่งข้อมูลเขาก็ตีความว่ากลุ่มฟาตาอาจจะมองเห็นโอกาสกลับมามีบทบาทนำหรืออาจจะกลับมามีอำนาจในฐานะรัฐบาลที่ได้รับการสนับสนุนจากภายนอก คล้ายๆบทบาทในอดีตอะค่ะ
ครับ แล้วอีกฝ่ายล่ะครับ ฝ่ายที่ไม่ยอมรับ
ค่ะ ฝ่ายที่ปฏิเสธ กลุ่มต่อต้านหลักๆ เลยที่กำลังมีบทบาทในความขัดแย้งปัจจุบัน อย่างฮามาสซึ่งปกครองกาซาอยู่ แล้วก็กลุ่มอิสลามิกจิฮาด
ครับ
สองกลุ่มนี้ออกมาปฏิเสธแผนนี้ทันทีและสิ้นเชิงเลยค่ะ รวมถึงผู้นำของกลุ่มอันซารุลอหรือกลุ่มฮูซีของเยเมนก็ปฏิเสธแผนนี้เหมือนกัน
และเหตุผลหลักๆ ของฝ่ายที่ปฏิเสธคืออะไรครับทำไมถึงไม่ยอมรับ
เหตุผลหลักที่แหล่งข้อมูลระบุนะคะ คือพวกเขามองว่าแผนนี้มันไม่ใช่แนวทางสู่สันติภาพที่ยุติธรรม แต่มันเป็นกับดักแห่งการยอมจำนน
กับดักเลยอะครับ
ใช่ค่ะ เป็นพิมพ์เขียวที่ถูกออกแบบมาเพื่อเอื้อประโยชน์ให้อิสราเอลฝ่ายเดียว เขามองว่าแผนนี้มันขาดหลักประกันที่สำคัญที่เป็นรูปธรรมหลายอย่างเลย
เช่นอะไรบ้างครับ หลักประกันที่ว่า
เช่น ไม่มีกรอบเวลาที่ชัดเจนในการทำตามข้อตกลง ไม่มีการรับประกันว่าอิสราเอลจะยุติการยึดครอง หรือจะไม่กลับมารุกรานกดขี่ปิดล้อมชาวปาเลสไตน์อีกในอนาคต
อืม
เหมือนกับที่พวกเขาอ้างว่ามันเกิดขึ้นซ้ำๆตลอด 77 ปีที่ผ่านมานะคะ
ดูเหมือนว่าเรื่องประวัติศาสตร์นี้เป็นปัจจัยสำคัญมากเลยนะครับ ในการตัดสินใจของฝ่ายที่ปฏิเสธ
ใช่เลยค่ะ แหล่งข้อมูลเชื่อมโยงเรื่องนี้กับบริบทประวัติศาสตร์ชัดเจนมาก มีการอ้างถึงความกลัวว่าถ้ายอมรับแผนนี้อาจจะซ้ำรอยโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ปาเลสไตน์ที่เรียกว่านักบา
นักบาที่แปลว่าหายนะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือเหตุการณ์ปี 1948 ที่ชาวปาเลสไตน์จำนวนมาก ต้องถูกขับไล่อพยพออกจากบ้านเกิดเพื่อหนีความรุนแรงตอนก่อตั้งรัฐอิสราเอล
ครับ ความทรงจำตรงนี้มันฝังใจ
มากค่ะทำให้เกิดความหวาดระแวงต่อข้อตกลงใด ๆ ที่อาจจะทำให้เสียดินแดน หรือสิทธิไปอีก แหล่งข้อมูลยังย้ำเรื่องความขัดแย้งที่มันยาวนาน 77 ปี แล้วก็พูดถึงความแตกต่างทางประวัติศาสตร์ อุดมการณ์ระหว่างกลุ่มฟาตะ ที่เคยมีสัมพันธ์ประนีประนอมกับอิสราเอลสหรัฐบ้างในบางช่วง
ครับ
กับกลุ่มฮามาสที่ชนะเลือกตั้งถล่มทลายในกาซาปี 2006 แล้วก็ยึดแนวทางการต่อต้านด้วยอาวุธมาตลอด
อืม
โดยสรุปแล้วนะคะ มุมมองที่เด่นชัดในแหล่งข้อมูลนี้ก็คือ แผนสันติภาพของทรัมป์เนี่ยถูกมองว่าลำเอียงเข้าข้างอิสราเอลชัดเจน แล้วก็เพิกเฉยต่อสิทธิขั้นพื้นฐาน ความยุติธรรมทางประวัติศาสตร์ แล้วก็ความต้องการจริง ๆ ของชาวปาเลสไตน์ค่ะ